โอ้ เลาะฝั่งน้ำครับ เบิ่ง วิวดีครับ โอ้ย เอ้า ผู้ใดมาซิดเบ็ดน่ะ ห้ามแล้วยังมาซิดอยู่ โอ้ ตาย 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 เฮ็ดจั่งใดมัน เฮ็ดจั่งใด ฟัง เห็นบ่ครับ เห็นบ่ครับ พู้นน่ะ คนลักปลา คนลักปลา โอ้ย ต้องแอบซะแล้วครับ แอบซะแล้ว เห็นบ่ โอ้ มาลักนี่ก็ห้ามอยู่ ห้ามบ่ฟังตัวนี้ โอ้ย เห็นบ่ครับ เห็นบ่ คนลักปลา ไปแล้ว แอบเบิ่งครับ แอบเบิ่งนะ แอบเบิ่งจักหน่อยครับ แอบเบิ่งจักหน่อย โอ้ โอ้ มีครับ เห็นบ่ ฟัง โอ้ย ซิดเสยเด้อเดี๋ยวนี้ เอา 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 เบิ่งจักหน่อย ผู้นำมาก่อนครับ